สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขาบอกจะแล้วข่าวด่วน หวยออกเลขจุน โด นัดที่ไหนวะเนี่ย อังคาร เหรอ ข้ามเลยเหรอ เอฟ ซี ครับเกิดอะไรขึ้นครับ หวยออกเลขไอ้จุน ห้าสี่สองใครก็จะไปซื้อ เอฟ ซี บ้าไอ้จุนให้ให้ห้าสี่สองนะ เอาพี่แหลมให้ห้าสี่สองผมก็ออกห้าสอง รอบนี้จุนมันให้ห้าสี่สอง ก็ออกห้าสอง โอ้ย หัวจะปวด เอฟ ซี ครับ นะครับ หัวจะปวดไหนสิ จุนมันให้แม่นนะครับแต่เราไม่ซื้อเองอะ เราไปซื้ออายุสี่ศูนย์เนี่ย นะครับ ครับสามเก้าห้าห้าไง ไม่ได้ใกล้เคียงเลยใครถูกหวยบ้างครับ ใครถูกหวยบ้างครับ นะครับขอน้ำแป๊บนึงสิครับนะขอน้ำด่วนเลย โอ้โห ลุงจอดรู้เรื่องเรื่องราว ป้าน้ำน้ำโคกแก้วหนึ่ง ไหนสี่ครับหัวจะปวดครับหวยออกสี่ ห้าสี่สอง โอ้ย ใครถูกหวยครับใครถูกหวยนนจุนบ้างห้าสี่สองเมื่อเช้าเนี่ยบอกอยู่นะในคลิปวันเกิดอะ ใครถูกหวยจุนรายงานตัวหน่อยครับแม่แม่ แม่ครับ ใครถูกหวยจุนนะ รายงานตัวหน่อยเร็ว จุนมันให้แม่นนะ จริงๆแล้วเนี่ยจุนมันให้ จุนมันให้ห้า สี่สองนะ ครับนะแต่มีคนถูกใครสิครับนะ อ่ามาดูนี่เดี๋ยวโชว์หน่อยนะ นะแม่แม่ ห้าสี่สอง ไอ้โจนเอ้ย ป้าป๋าก็เล่นห้าห้าเต็มกราฟเลยลูก ห้าห้าสี่ศูนย์ลูก ใครถูกบ้างครับมารายงานตัวหน่อย ใครถูกบ้างครับห้าสี่สอง มารายงานตัวเลย นะครับ วันเกิดวันนี้ครับอายุสี่สิบไม่ออกครับ เอฟ ซี ตายแล้วปกติไม่เคยพลาดนะแม่ ปกติเนี่ยผมไม่เคยพลาดนะ นะครับวันนี้ผมพลาดได้ไง เอฟ ซี ครับ ปกตินี่นะผมบอกเลยว่าบั๊กเลยนะครับ วันเกิดนี้ต้องต้องเป๊ะเลยนะ ห้าสี่สองครับนี่ แต่มีคนถูกครับมีคนถูกนะครับมีคนถูกมี เอฟ ซี ทักมาหลังบ้านเต็มแล้ว ครับว่าถูก นะครับอืมแต่ เอฟ ซี เขาก็ซื้อนะเลขเก้าๆเนาะ เอฟ ซี เขาเจ๊ง คือห้าสองอะแม่ มันออกไปแล้ว เดี๋ยวครับห้าสองออกไปแล้ว นะครับ เราก็ด้วยความที่ว่ามันออกแล้วไม่เอาเว้ย นะ เราว่ามันออกแล้วไม่เอาเว้ย ไม่เลยไม่ซื้อ เอฟ ซี ครับ แต่มี เอฟ ซี บางคนซื้อครับ เอฟ ซี ครับนะก็ดีใจด้วยนะครับห้าสี่สอง เลขนนจุนนะสิครับนะ โอ้ยไม่ลุกจุดเอ้ย ป๋าไปร้านหนูไง โธ่ สามตัวออกแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าโอ้โห ห้ามาแล้วนะ ห้าห้าก็ไม่ได้เอ้ยก็เป็นเก้าอีก สิครับเลขเก้าก็รถทะเบียนนี้ที่ขับนี่แหละ นะครับห้าชีสองห้าชีสอง มันจะบอกห้าชีสองห้าชีสองแม่แม่ แม่ได้ไหมห้าชีสอง หัวจะปวด เอฟ ซี ครับห้าชีสองมาอย่างไงวะห้าชีสอง โอ้ย อืมชีวิต อืม เกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับชีวิต นะครับไม่เป็นไรครับรอบหน้าเอากันใหม่พี่ครับรอบนี้ไม่เป็นไร แต่ว่ามันมีคนถูกอ่ะ เอฟ ซี ถูกกันเยอะหลังบ้านอ่ะ นะครับนะถือว่าวันเกิดเรานะครับครบรอบวันนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ครับเอาไว้รอบหน้าว่ากันใหม่รอบนี้ไม่ถูกไม่เป็นไร นะครับ วันพระมันไม่ได้มีหนเดียว เอฟ ซี เนาะ วันพระมันไม่ได้มีหนเดียว เอฟ ซี ใครที่มีโชคมีลาภก็ มา อุดหนุนกระเป๋าเนาะ เออใครมีโชคมีลาภก็มาอุดหนุนกระเป๋ากันนะครับ <laughs> นะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็ดีใจครับที่ออกมี เอฟ ซี หลายคนถูกนะครับ นะมี เอฟ ซี หลายคนถูกนะครับห้าสี่สอง ห้าสี่สองก็ดีใจด้วยครับทุกคนนะ สำหรับคนที่ถูกเลขห้าสี่สองนะครับก็ดีใจด้วยนะครับทุกคนเนาะ ก็ ที่ทุ่งนามีถูกบ้างอะทุ่งนา คือเลขประทัดที่ทุ่งนางานงานปู่อะนะครับเลขอะไรผมยังไม่รู้เลย ใครจำไหมครับงานปู่ ห้าเก้า เลขปู่มันเลขอะไรวะประทัดจำไม่ได้ใครจำได้ไหมครับพี่ นะครับงานในวันที่สิบนะ อืมเลขประทัดแต่ผมจำไม่ได้ ห้าสี่สอง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่สิครับเดี๋ยวรอบหน้าให้เอาใหม่เนาะ รอบหน้าเดี๋ยวให้เอาใหม่ครับเลขคนจุนให้เอาใหม่ทุกคนนะครับก็ รอบนี้ไม่เป็นไรครับรอบหน้าว่ากันใหม่รอบนี้เรา ต้องไม่เสียใจมันนะครับนะ นะครับ มันเป็น ความสุขของเรานะครับเล็กน้อยทุกคน นะ ก็ แม่แอนถูกไม่รู้แม่แอนนะแม่แอนนะถูกเป็นล้านนะ เอฟ ซี ครับ นะแม่แอนนะ เด็กหลานนะแม่แอนนะดูคลิปนี้อยู่รายงานตัวด้วยนะ เออ ดูคลิปนี้อยู่รายงานตัวด้วยแม่แอนนะ ห้าจีสองห้าจีสองอะ ของหลานชายแม่แอนนะ นะครับอืม ยังไงก็นะ ขอให้แม่แอนนะครับเดินทางปลอดภัยครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่แอนแดนไกลครับทุกท่านนะเอ้ยวันเกิดผม กับแม่แอนแดนไกลเดินทางมาพรุ่งนี้เดินทางแล้วพูดผิดเดี๋ยวแม่แอนเล่นกูอีกว่าจำไม่ได้ไง แม่แอนเดินทางแล้วครับนะตอนนี้แม่แอนกำลังเดินทางมาแล้วครับนะก็ น่าจะถึงพรุ่งนี้ตีห้านะครับกำหนดการนะครับ พรุ่งนี้ตีห้า อ๋อ มั่วกันจริงๆเลย วันนี้ไม่มีตลาดนะมันพูด นี่ไงแยกนี่ไงไปไปที่นู่นมีแน่ไป โอ้ นาสิครับ ใครถูกหวยก็ มารายงานตัวหน่อยครับทุกคนเนาะ เออผมมาไม่ถูกหรอกงวดนี้ ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก นะครับ แต่ไม่คิดไม่ฝันไงว่ามันจะออกเลขคนจุนไง เพราะว่ามันออกมาแล้วอ่ะ จริงว่าห้าที่สองอ่ะ โอ้วันนี้วันเกิดแทนที่จะได้รางวัลปลอบใจหน่อย ไม่มีเลยสิครับ นะ จะได้รางวัลปลอบใจหน่อยไม่มีเลยนะ ก็ไม่เป็นไรพี่ครับนะก็ขอบคุณทุกคนครับฝากติดตาม นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับนะ เป็นกำลังใจให้กันนะพี่เนาะก็วันนี้ไปครับทุกท่าน ก็เดี๋ยว ไปเดินทางกันไป ซื้อของนะพี่ครับ ซื้อของมาทำวันเกิดนะพี่ครับก็ นะทุกคน โอเคฝากกดไลค์ ใครที่มีโชคก็ถูก ถูกก็ <coughs> คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับนะคอมเมนต์เข้ามาหน่อย นะครับท่าน โอเคครับ